ครับสวัสดีครับคุณโก้ครับ
อ่าสวัสดีครับผมพี่พลสวัสดีครับผมครับ
ครับ ครับครับคุณโก้ครับตอนนี้
ได้เจอกันสักทีพี่ <laughs> ครับผมครับครับ
ก็เป็นช่วงเวลาที่เราหยุดอยู่ที่ทำงานอยู่ที่บ้านกันเป็นส่วนตัวนะไม่ไม่เดินทางไปไหนนะครับแต่ว่าเราก็ยังอยากจะสื่อสารออกไปนะครับว่าเราทำอะไรนะครับวันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับในการรอบบ้านผ่านเมืองนะครับซึ่งผมก็พยายามทำเป็นช่วงเวลานะฮะตอนบ่ายอย่างนี้นะครับในการที่จะพูดคุยกับนักธุรกิจหรือว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานหรือว่าการสร้างธุรกิจหรือสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับก็เป็นทางการสักนิดหนึ่งนะครับคุณโก้คุณโก้คือคุณภาคภูมิแสงวงศ์นะครับเป็นผู้บริหารของบริษัท
ครับ
ดิจิตอลอีรากรุ๊ปนะครับซึ่งล่าสุดนี้ก็ได้ทำในเรื่องของอู้ฟู่นะครับอู้ฟู่ก็คือ UFU นะครับซึ่งเป็นบริการจัดส่งสินค้าและบริการนะครับวันนี้ก็มาร่วมรายการกันเพื่อที่จะพูดคุยว่าอู้ฟู่นะครับหรือว่า UFU เนี่ยทำอะไรนะครับบางคนก็อาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วแต่บางคนยังไม่รู้จักดีนะครับก็ถือโอกาสนี้ ให้คุณโก้ได้เล่าให้พวกเราฟังว่า อู้ฟู่คืออะไรแล้วก็ตอนนี้ทำกิจกรรมอะไรนะโดยเฉพาะไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยเข้ามาบล็อกพวกเรานะครับทำให้
อืม
เรียกว่าเจ็บป่วยก็รักษาไม่ได้ไปหาหมอก็ไม่ได้ทำยังไงที่อู้ฟู่จะช่วยได้ครับคุณโก้ครับ
ครับ ครับก็ก็ต้องขอบคุณพี่พลเนาะให้โอกาสได้มานั่งคุยวันนี้ครับ
ครับ
ก็จริงๆครับอู้ฟู่เนี่ยตอนนี้ก็คือ
อ่า
เราพัฒนาต้องบอกว่าเริ่มต้นจากของเราที่มีอยู่คือเราเป็น developer นะครับบริษัทที่ทำด้านซอฟต์แวร์มาตลอด ภายใต้อู้ฟู่เนี่ยประเด็นก็คือตอนนี้อู้ฟู่ทำเรื่อง
ครับ
Super Application นะครับหรือ Super Platform ที่ทุกคนเข้าใจปัจจุบันที่มีอยู่ครับ โดยภายใต้อู้ฟู่เนี่ยปัจจุบันเราปล่อยออกไปมีทั้งหมดสี่
อ่า
section ด้วยกันหรือสี่หมวดธุรกิจด้วยกันนะครับปกติเวลาแอป
อ่า
Super App เนี่ยก็คืออาจจะมองแค่มีแอปหนึ่งแอปแต่ Super App ก็คือมีหลายๆแอปนั่นเองนะครับก็คือตอนนี้แอปของเราที่มีอยู่ก็คือในส่วนของฝั่ง
ครับ
Delivery นะครับอะไรที่เป็นส่งด่วนส่งไวเรื่องอาหารเรื่องเครื่องดื่มเรื่องเอ่อ สินค้าที่อยู่ในของชำเนี่ยครับก็สามารถใช้อู้ฟู่เนี่ยส่งสั่งได้หรือทำได้
ครับ
หมวดที่สองก็คือหมวดของ
อ่า
e-commerce ทุกคนอยากขายของออนไลน์ทุกคนอยากมีช่องทางการขายในประเทศไทยขายของเมืองนอกสามารถส่งสินค้าในส่วนของตัวเอง product ของตัวเองครับสามารถที่จะไปขายที่เมืองนอกได้โดยเป็นแบบชิ้นต่อชิ้นไม่เหมือนเฟสที่มีอยู่ก็เหมือนเรา Shopee ในเว็บไซต์ใหญ่ๆ ในเมืองนอกก็สามารถส่งเป็นพัสดุหรือสินค้าถึงเราได้อันนี้คือเป็นประเด็นที่เรามีอยู่ครับอันที่สามที่เรามีอยู่ก็คือในส่วนของ provider ก็คือช่างไฟช่างแอร์ใครจะหาช่างแม่บ้านช่างไฟช่างแอร์ติวเตอร์ครับอันนี้คือหมวดของอาชีพต่างๆนะครับในส่วนอันที่
โอ้
อันที่สี่ที่เรามีอยู่ก็คือตอนนี้ก็บอกว่าเราใช้เครื่องมือนี้นะครับในการทำทำช่วยเหลือชาวบ้านอยู่เครื่องมือนั้นคือโลจิสติก โลจิสติกที่เราเห็นกันอยู่ก็คือการส่งคนส่งของถูกต้องไหมครับใน
อ๋อ ครับ
ส่งคนส่งของเรียกรถไปรับแล้วไปส่ง เรียกรถ ไปรับคนรับของแล้วก็ไปส่งนี่คือประเด็นที่ที่เหมือนกับการส่งเหมือนแท็กซี่เหมือนมอเตอร์ไซค์เนาะแต่สิ่งที่เราเห็นอีกเป็นหนึ่งขนส่งก็คือการส่งของ
ครับ
คล้ายๆแบบว่า
อืม
รับของจากจุดนี้ไปส่งกี่ที่กี่ที่อย่างเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่ทำอยู่ผมเรียกหมวดนี้ว่าโลจิสติก โดยภายใต้อู้ฟู่เนี่ยทำเรื่องนึงที่ที่ทุกคนที่ทุกคนยังงงๆกันว่าตกลงมันจะอยู่ร่วมกันได้ไหมก็คือโซเชียลมีเดีย นะครับเรามีโซเชียลมีเดียของตัวเองภายใต้อู้ฟู่ตรงนี้
อา
ทุกคนเนี่ยใช้โซเชียลมีเดียเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นของไทยของนอกมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะเป็นสังคมที่เราเจอกันเยอะๆอู้ฟู่พยายามทำเรื่องนี้ครับ
อา
ให้เป็นลักษณะเป็นที่รวมกันนะครับ
อืม ครับ
ทิศทางของอู้ฟู่ปัจจุบันนะครับเป็นแบบ บี ทู บี บี ทู บี คืออะไรก่อนหน้านี้เรา try out มาปีกว่า เรา try out เรื่องเกี่ยวกับว่าซอฟต์แวร์ทั้งหมดที่มีอยู่ในสี่ segment เนี่ยเราลองไปทำเองเช่นเราไปตั้งแบรนด์อู้ฟู่เพื่อส่งของตั้งแบรนด์อู้ฟู่เพื่อจะส่งอาหารตั้งแบรนด์อู้ฟู่เพื่อเอาสินค้าเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ
ครับ
เมื่อ try out ปีเนื่องจากภายใต้ซอฟต์แวร์ครับเราไม่เราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่า
ครับ
สิ่งที่เราเขียน flow มันใช้ได้ไหม เราคิดดีมาหมดแล้วเราก็ลองจริงนะครับพอผมว่าลองจริงเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่าเซิร์ฟเวอร์ล่มครับในช่วงแรกๆที่ใช้อยู่
อืม ครับ
เพราะว่า capacity ในประเทศไทยหรือเวลาโหลดอะไรต่างๆมันใช้ไม่ได้
อะฮะ
ในประเทศไทยว่าจำนวนคนเข้าเยอะๆประมาณ
ครับ
สามพัน สี่พัน คนไม่ได้ครับเราก็เปลี่ยนทิศทางหรือ กลยุทธ์ใหม่ก็คือ เราปรับทุกทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ที่รองรับจำนวนคนประมาณหนึ่งล้าน user ในต่อหนึ่งวินาทีได้ เราใช้ในส่วนของ
ครับ
Alibaba Cloud ใช้ Amazon Cloud พวกนี้ครับเพื่อมาปรับ
อืม
เพื่อให้มันเป็น international มากขึ้นให้ทุกคนเนี่ยสามารถเปิดเราหาหาพยายามว่าจะใช้เซิร์ฟเวอร์ตัวไหนเราสามารถขายของไปที่ประเทศจีนได้เนี่ยครับตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่และดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากอย่างที่พูดนะครับจากที่สามคนแล้วล่มเนี่ยก็กลายเป็นว่าหนึ่งล้านคนเนี่ยอยู่ได้ครับทำได้
โอ้ อืม
เราก็จะคอยปรับดีขึ้นเรื่อยๆตามตามระบบ
อืม
network นะครับที่มีอยู่ ภายใต้ภายใต้เซิร์ฟเวอร์
ครับ
หรือภายใต้เนี้ยอันนี้สิ่งที่เราแคร์มากที่สุดเพราะว่าจะทำยังไงให้ทุกคนใช้แล้วรู้สึกสะดวกข้อที่สองที่เรามองที่เป็น บี ทู บี ก็คือทุกคนเนี่ยมีธุรกิจของของตัวเอง นะครับทุกคนมีลูกค้าเป็นของตัวเองแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือถ้าไปอยู่กับใครก็ตามเราขน
อา ครับ
เราไปอยู่กับแบรนด์ไหนเอ่อโซเชียลมีเดียไหนเอ่ออะไรก็ตามเนี่ยสังเกตไหมครับเราขนเพื่อนเราไปอยู่ให้หมด ลูกค้าไปอยู่ให้หมด
อืม
แต่เมื่อไหร่เขาริฟเราเขาเลิกจากเราอ่ะจากระเบียบนั้นอ่ะเราแทบจะรื้อใหม่เลย
อา
ในสิ่งที่บี
ครับ
ทู บี ที่สร้างขึ้นมาในอู้ฟู่เนี่ยคือสร้างยังไงก็ตามให้ลูกค้าคุณเนี่ยมาปักกับเรา
อืม
มาปักกับเรานะครับแล้วคนก็สามารถดูแลลูกค้า
ครับ
ข้างนอกสามารถดึงลูกค้าข้างนอกมามาแชร์กันได้ นะครับมาแชร์หมายความว่า
ครับ
ทิศทางของธุรกิจเนี่ยภายใต้ทิศทางของธุรกิจเรามองถึงเรื่องสองอย่างคือความเสถียรสอง
อืม
เรื่องการปกป้องข้อมูลของลูกค้าที่มีอยู่ในในส่วนของระบบ สามตอนนี้เรากำลังมองว่าคนเก่งด้านนั้นเขาก็ต้องทำงานด้านนั้นถูกต้องไหมครับสาเหตุ บี ทูบี
อา
ก็คือ เราทำ delivery ครับเราทำได้นะครับแต่เราไม่ได้เก่ง นะครับ
อืม ๆ ครับ
โลจิสติกเราทำได้นะครับแต่เราไม่ได้เก่ง นะครับทุกอย่างที่พูดมาสี่สิบเราไม่ได้เก่งเพราะนั้นน่ะเรามองหาคนที่เก่งด้าน
อืมๆ
บี ทู บี นะครับเราได้คุยกันกับหลายๆคนที่พูดว่าถ้าสมมติผมเปิดที่นนทบุรี แล้วผมจะเปิดร้านอาหารทำได้เลยไหม ก่อนหน้านี้อู้ฟู่ไปทำเองทำได้ครับอู้ฟู่ไปหารถเองหาร้านค้าเองถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
หา ไปจัดโปรโมชั่นทำเองทั้งหมด
ครับ
นั่นแหละ เราอยากให้ทุกคนเป็นแบบ บี ทู บี เหมือนอู้ฟู่ครับ แต่อู้ฟู่อาจจะคอยดูว่าสิ่งที่เกิดพื้นที่ในสมมตินนทบุรีเนี่ยร้านค้ามีสามร้อยร้านค้ามอเตอร์ไซค์ลูกค้าที่เรา
อืม
search หาทั้งหมดมีอยู่ประมาณ สามพัน คนสั่งต่อวันมอเตอร์ไซค์มีเท่าไหร่เราจะใช้
อา
database ที่เราถนัดที่เราเขียนโปรแกรมเนี่ยครับ
อืม
มากำหนด ขอบเขตวิธีการเพื่อให้พอดี เคยได้ยินคำว่าความยุติธรรมในออนไลน์ไหมครับนี่จะเกิดได้
ครับ อา
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ปัจจุบันคนไทยลงไปจากคนแข่งกันแข่งกันมันไม่มีตัว host ตรงนี้เราเลยขยับตัวเองมาเป็นตัว
อา ๆ อะฮะ อืม
บี ทู บี ตรงนี้ครับพี่พลครับเพื่อให้มันเกิดความยุติธรรมที่สุด
อ๋อ
อันไหนที่ยังเกิดไม่ได้ก็แจ้งว่าเพราะนั้นไปเปิดอู้ฟู่ที่ไหนบางครั้งอาจจะไม่ขึ้นเพราะหน่วยของการจัดการตรงนี้ยังไม่ครบอย่างที่พูดถึง
อา ครับ อืม
นะครับแต่มีรออยู่แล้ว
อืม ๆ
มี database รออยู่แล้วแต่หา
อา
บี ทู บี ที่เก่งด้านนั้นมาช่วย อายกตัวอย่างใช่ครับผมกำลังทำเรื่อง
อืม
microsite ร่วมมือกับอาจารย์สิริพงศ์กับอาจารย์อุทัยนะครับ
ครับๆ
ทำเรื่องมาตรฐานของอู้ฟู่หนึ่งปัจจุบันมอเตอร์ไซค์ที่เราลองทำอยู่แต่งตัวหล่อไหมครับหล่อบางครั้งก็สกปรกจริงๆที่พูดถึงเนี่ยผมประชดเพราะบางครั้งอ่ะผ่านไปปีก็จะสกปรกบ้างร้านอาหารพอจะหยิบมาเอ้าฉันสั่งอาหารเจ้านี้เหรออาจารย์สิริพงศ์มองเห็นข้อนี้
ครับ อา อา
อาจารย์ก็เลยมาปรับคนที่เป็นมอเตอร์ไซค์ต้องมีรายได้เท่าไหร่แต่งตัวเป็นยังไงความสุภาพยังไงเพื่อให้ของถึงกันอย่างนี้ครับเช่นโควิดเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอะไรพวกนี้เราเราวางไว้เยอะมากเพราะนั้นมาตรฐานของอู้ฟู่ปีกว่าเนี่ยระบบโอเคแล้วผมพูดอย่างนี้เลยได้ได้เต็มปากนะครับนิ่งเสถียรนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ใช้ได้จริงแต่มันใช้ยากต้องบอกอย่างนี้ครับมันใช้ยากใช้ได้จริงแต่ตอนนี้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเลยครับเพราะใช้ได้
ใช่ครับ อืม อา ครับ อะฮะ ครับ อ๋อ
วันนี้ออเดอร์มามาแต่ละจังหวัดก็มีมาเยอะอยู่ครับที่เขาพยายามฟันฝ่ากับเรานะครับ
อืม
หนึ่งเป็นแบรนด์ใหม่พี่พลครับคนที่เอาไปจะยากหน่อย
อา
แต่ถ้า นึกถึง microsite นะครับหนึ่ง microsite ถ้าทุกคนรู้จักร้านค้าที่อยู่ในหมู่บ้านตัวเอง
ๆ ครับ
แล้วคอยไปช่วยเขาให้มีออเดอร์
อืม
หนึ่งร้านค้ามียี่สิบออเดอร์ทางออนไลน์แสดงว่าเขาดูแค่ยี่สิบร้านค้าเขาจะมีสี่ร้อยออเดอร์ต่อ
อา ครับ
ต่อรายครับ
อืม อา ๆ
อันนั้นแหละผมอยากให้เขามองว่าถ้าเขาเป็นนักธุรกิจเขาทำได้
ครับ
เข้าธุรกิจเราได้แต่ลึกๆจริงๆอ่ะผมไม่สามารถสอนได้ถ้าเขาไม่เข้าใจธุรกิจนั้นๆเหมือนผมยกตัวอย่างเช่นเราขายอีคอมเมิร์ซเขาจะหาทุกทางในการขายมาอยู่กับเราจะเอาความสะดวกเรื่องคอให้หาลูกค้าช่วย
อืม อา ครับ
นะครับแล้วคนต้องช่วยตัวเองด้วย
อา
นะครับนี่คือสิ่งที่อยากทำเรื่อง
อืม
บี ทู บี มากขึ้นนะครับตอนนี้ก็ต้องฝากเรื่อง บี ทู บี เราปรับธุรกิจเราเป็น บี ทู บี แล้วถ้าใครทำธุรกิจเป็นนักขายเป็นนักการตลาดที่เก่งๆแล้วมองธุรกิจที่ใช่ครับ
ครับ
มีสี่ segment ให้เราอยู่
ครับ
มาช่วยกัน
อืม
แล้วก็เกิดร่วมกันในชุมชนของตัวเองให้เกิดชุมชนตัวเองให้เกิดการค้าการขายส่วนของการปักหรือการที่เชื่อม
อา
chain นะครับเช่นพี่ขายของอีคอมเมิร์ซ ผมจะหาคุยเรื่อง chain คนที่มาอยู่กับเราคือภายใต้โลจิสติกว่าเขาช่วยได้ไหม
อืม
นะครับเพื่อส่งต่ออย่างเราที่มีอยู่ตรงนี้อย่างฮาร้านที่เรามีอยู่
ครับ
มีแต่ผู้ซื้อครับ
อะฮะ
แต่ไม่มีผู้ขาย
อืม อ๋อ ครับ โอ้โฮ
เรารอรอรอสินค้าอยู่ครับพี่เรารอสินค้าที่จะไปอยู่ตอนนี้ matching ธุรกิจเตรียมไปแล้ว
นะครับ โอ้
ขาดได้แค่สินค้าที่ไปขายตอนนี้คนที่ขันกรองของสินค้าเราจะเชื่อมระบบ
ครับ อืม
บี ทู บี ให้อย่างที่พูดถึงนะครับให้เลย
ครับ
พูดได้อะไร
โอ้
อู้ฟู่ได้ได้ได้ต้องบอกว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดอ่ะแล้วอู้ฟู่ได้ค่าอะไรครับหนึ่งแน่นอนแหละค่าเซิร์ฟเวอร์ในการจัดการเราขอเปอร์เซ็นต์ด้านนั้น
ครับ อ๋อ ครับ ค่าธรรมเนียมเรียกว่าค่าธรรมเนียม
เปอร์เซ็นต์ด้านนั้น ค่าธรรมเนียมค่าค่าที่เราผูกกับระบบการเงินที่ต้องกับธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วขอค่าธรรมเนียมสองอย่างนี้ครับร่วมใช้
ครับ อือฮึ อา
ครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เพื่อให้ใครผมยกตัวอย่างนะครับ ร้านอาหารเนี่ยครับถ้าเขามาทำงานกับเรา
อา
จะดีไหมครับถ้าร้านอาหารสามารถกำหนด จี พี เองได้
อา ครับ ใช่ครับ
ปกติ จี พี ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แต่ถ้าเขาร่วมไปทำงานในส่วนของกับร้านค้าครับที่ร้านค้าที่เกิดขึ้นนะครับเขาจะเห็นเลยว่าร้านค้าที่เขาทำอยู่เนี่ย
ครับ
เขาจะทำโปรโมชั่นยังไง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งยังไง
อืม
ร้านค้าจะมีของแถมไหมถ้าทำโปรโมชั่นร่วมกับร้านค้าได้อะจะดีมากแต่ทำได้ก็ต่อเมื่อเขาต้องรู้จักชุมชนเหล่านั้น
ครับ อืม
เขาจะรู้ร้านค้าอย่างไรร่วมกัน
อา ใช่
ใช่ไหมครับว่า
ครับ
จี พี จริงๆแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ได้แล้ว แต่ปัญหาคือค่าการตลาดเนี่ยไม่รู้จะไปแชร์เรื่องยังไง
อืม
สมมติว่า
ครับ
ยี่ห้ออื่นเอา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับ ลูกค้าซื้อไปร้อยหนึ่ง
อา
แสดงว่าร้านนั้นน่ะจะโดนสามสิบห้าบาทแล้ว เขาเอาสามสิบห้าบาทมาทำ
ครับ
marketing แล้วลูกค้าก็เยอะ
อืม
แต่ผมอยากให้พี่น้องอ่ะคิดใหม่ ว่าวันนี้สามสิบห้าบาทที่โดนตัดไปอะครับ
ครับ
ดูซิว่ากำไรมันเท่าไหร่แล้วมาปรับโปรโมชั่นกับคนที่เข้าไปร่วมด้วยกัน
อา
วันนี้อาจจะบอกว่าวันนี้ ไม่เอา จี พี ได้ไหมก็ได้นะครับร้านค้าครับแต่วันนี้มีของแถมอาหารอยู่สี่จาน สี่จานนี่คือกำไรแล้วครับ
อา
ก็มาทำได้เหมือนกัน
ครับ
แต่ก็เล่าสู่กันฟังว่ามันจะงงๆเรื่องพวกนี้อยู่เอาเข้าจริงๆอ่ะนักการตลาดเขาจะเห็นว่าจริงๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนร้านอาหารทุกคนเขารู้วิธีการของเขาอยู่แล้ว
อืม
นะครับโอเคนี่คือสิ่งที่ที่เล่าให้ฟังว่าจริงๆตอนนี้ต้องการ
ครับ
บี ทู บี มากพอสมควร ตอนนี้จังหวัดที่เราเปิดใช้และทดลองใช้มีทั้งหมดสิบหกจังหวัดนะครับ
อืม
ที่ใช้อยู่ของอู้ฟู่นะครับ
ครับๆอือฮึ
แต่ไม่สำเร็จเท่าไหร่ต้องไม่สำเร็จเท่าไหร่นะครับต้องบอกอย่างนั้นเพราะเนื่องจากเรามาปรับพอพอเรามาปรับเสร็จแล้วครับกลายเป็น
ครับ อืม
บี ทู บี สำเร็จมากขึ้นนะครับ
อ๋อครับ
เพราะเรารู้ทิศทางวิธีการหนึ่งปีที่ผ่านมาสำเร็จมากขึ้นแล้วทุกคน
อา
happy มากขึ้นกับรายได้ที่มีอยู่ร้านค้าก็รู้สึกว่าไม่โดนเอาเปรียบครับต้องบอกว่าวันนี้ครับเกิด
อืม
win ทั้งคู่ครับที่มีอยู่ครับนะครับทีนี้เรื่องที่เราทำงานอยู่ช่วงนี้นะครับเล่าให้พี่ฟังก็คือทำเรื่องเรื่อง อู้ฟู่ Express ต้องบอกอย่างนี้ตอนนี้เราร่วมตอนแรกเราได้ได้ติดต่อมาครับว่าจะทำยังไงดีตอนนี้คนไข้คือสปสชครับนะครับเข้าเรื่องของที่เราช่วยเหลือชุมชนตอนนี้นะครับก็คือ
ครับ ครับ อา
ต้องพูดย้ำว่าอู้ฟู่เนี่ยถ้าไปเปิดตามสโลแกนหรือตามหาต่างๆเนี่ยเราอู้ฟู่สร้างขึ้นมาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยได้ใช้ซอฟต์แวร์ของไทยที่ราคาถูกลงให้ทุกคนปากกินท้องก็บอกอย่างนั้นอู้ฟู่มันก็แสดงเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วทุกคนก็อู้ฟู่ใช่ไหมครับสิ่งที่มองอยู่ตอนนี้มันไม่อู้ฟู่แล้วเพราะว่าวันนี้วิกฤตทางโควิดนะครับวิกฤตทางโควิด
อืม ครับ อา อา ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นเราจะช่วยยังไงได้บ้างในสังคมเราเพิ่งกลับมาทำตั้งบริษัทออฟฟิศที่กรุงเทพเราเห็นเลยว่าตอนนี้เราต้องช่วยคนอื่นเขาก่อนนะครับ
อืม ครับ
จิตตัวระบบโลจิสติกขึ้นมาตอนนี้เราร่วมมือกับสปสชนะครับสำนักงานธุรกิจสำนักงานสุขภาพแห่งชาติ
ครับ ครับ
ปัจจุบันมีคนโควิดเข้ามาเยอะมากครับพี่ไม่ต้องบอกตัวเลขเนาะ
อืม อือๆ
อยู่ว่าเยอะมากแต่คนที่สมัครใจที่อยู่บ้านครับคำว่าอยู่บ้านตอนนี้ล็อกล็อกนะครับก็คือไม่ให้ออกจากบ้านกี่โมงอะไรก็ออกไม่ได้
ครับ อาๆ ๆ ครับ
มันคือปัญหาแหละมันคือปัญหา
อา ครับ
ถ้าคนไข้อยู่กับบ้านถ้าอยู่กันชุมชนทั้งหมดอยู่ในบ้านทั้งหมดพร้อมกันติดโควิดหนึ่งคนก็ติดทั้งหมดนะครับเพราะอยู่ร่วมกัน
อืม อาใช่ ครับ
นะครับทีนี้สิ่งที่ผมได้รับคำสั่งมาในช่วงแรกก็คือรับคำสั่งในส่วนก็บอกไม่ใช่ว่ารับคำสั่งครับให้ความช่วยเหลือก็คือคนที่
มันก็เป็น อืม อา
ไข้อยู่ที่เหลืองกับแดงเหลืองกับแดงก็คือติดกำลังจะแย่แล้วกับแย่แล้วครับสองอย่างนะครับวันหนึ่งเข้ามาควรผมต้องส่งยาให้ทันเพราะหมอเนี่ยคนที่สมัครใจอยู่บ้านก็ลงสมัครมาถูกต้องไหมครับสมัครมา
อ๋อ ครับ อือฮึ
สมัครมาเสร็จหมอจะโทรไปคุยแล้วก็
ครับ
conference กับคนไข้เลยปรากฏว่า
อืม
ส่วนใหญ่ที่โทรมาแล้วมันคือเหลืองครับ
อ๋อ
ผมต้องเอายาเอาเลยเพราะว่ามันต้องช่วยเขาเลยทันทีไม่ใช่คนที่แบบสมัครใจแล้วเดินได้ไม่ใช่ครับบางคนต้องนอนแหละที่มีอยู่เลยเราทำไงกันดีช่วงแรกเราก็นี่ระวังแผนยังไงดีเพราะว่าทุกอย่างอ่ะไม่ใช่ระบบไม่ใช่ระบบเลยครับมีส่งเอกสารตามปกติที่มันใช้ได้
อืมๆ ครับ อือๆ ๆ ครับ อืม
Google Doc พวกนี้ Google Sheet ต่างคนมาทุกคนเป็นอาสาหมดครับหมอมีสี่ร้อยคนเพื่อโทรหาคนไข้ทุกวัน
อ๋อ ครับ ๆ
สี่ร้อย คนครับเป็นอาสาหมดเลยครับนะครับ
ครับ
เอ่อยามาจากคลินิกพริบตาของของจุฬาลงกรณ์ที่นั่นเป็นที่จัดยา
อ๋อ
แล้วก็ยาเป็นส่วนที่เบิกได้ต้องบอกอย่างเงี้ยโชคดีว่ายาเบิกได้เพราะยานี้เป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยอยู่แล้วเป็นที่เดียวที่ออก
ครับ ๆ อืม ครับ
มูลนิธิกระจกเงาขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิกระจกเงาว่าด้วยของของออกซิเจนที่มีอยู่
อืมๆ
เพราะนั้นทุกคนมาช่วยกันอยู่ตรงนี้
อืม
ทางอู้ฟู่มาช่วยตอนแรกก็สับสนอยู่ว่าจะช่วยเรื่องอะไรเพราะทุกคนมีอาสาขนส่งเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้อู้ฟู่มาเป็นหลักคือจัดระบบเรื่องโลจิสติก
อะฮะ ครับ ๆ
ในการขนส่ง
ครับ
ยาให้มันครบทุกคน
ส่งยา
ส่งยาครับส่งยาส่งออกซิเจนที่ผู้ป่วยครับมีรถใหญ่ที่ร่วมมือกับอีจันเนี่ยนะครับอีจันก็พยายามบอกว่าใครต้องการบ้างอันไหนฉุกเฉินแล้วก็โทรให้หมอหมอปุ๊บอู้ฟู่ก็เป็นคนส่งทั้งหมดเลยที่มีอยู่ครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
โดยใช้ระบบอู้ฟู่นั่นแหละมาใช้ก็ถือว่า
อืม ครับ
ทำงานมาพอสมควรนะครับก็คือตอนนี้ครบทุกบ้านเลยครับไม่ขาดเลย
อืม
ครับก็คือตอนนี้อาจจะมีข้อมูลมาไม่ครบเราเอามาจัดระบบในระบบแล้วก็ใช้ตัวอู้ฟู่
อืมครับ
Express นะครับในการจัดระบบ
อืม อือ ๆ
อาสาที่มาไม่จำเป็นต้องอู้ฟู่นะครับมาเหอะอยากขับรถมาอะไรมาบอกเราเราแค่จัดระบบเข้าให้แล้วก็ส่งตัวงานให้ครับ ก็ทำให้
อืม
อันนี้ smooth ลงขึ้น เพราะฉะนั้นช่วงช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โหครับไม่ต้องห่วง
ครับ
<laughs> ข้อมูลมาสามร้อย หกร้อย พันหนึ่งมาแบบ
อา
มาแต่ละทิศแต่ละทางนะครับโทรศัพท์ไม่ตรงพิกัดไม่ตรงผู้ผู้มาจัดระบบให้ครับตอนนี้ครับ
ครับ อืมอือ
อันนี้คืออาสาจริงๆอาสาจริงๆครับรายได้เนี่ยก็ต้องพูดถึงว่าไม่ได้มีรายได้จากโครงการนี้แต่พอตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะมีชื่อเสียงอย่าเอาชื่อเสียงครับก็ง่ายๆครับเพราะอู้ฟู่ยังไม่ดังพอเข้าจริงทนไม่ไหวพี่พลครับ
ๆ อืม อืม ครับ อา
เพราะว่าไปเห็นบ้านที่ส่งครับพี่บ้านที่อยู่อาศัยสลัมคือคนที่ขออยู่ที่บ้านส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เตียงอะครับ
<laughs> อะฮะ ครับ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีตังค์ บ้านก็อยู่ในสลัมชุมชนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
อืม โอ้โฮ ครับอา
พี่ก็รู้อยู่ว่าการขอเตียงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเตียงมันก็ไม่พอถูกต้องไหมครับ
อา ครับ
ก็เลยก็เลยว่าโชคดีพอไปเห็นสภาพแล้วทุกคนประชุมกันในวันนั้นเลยครับช่วงนาทีแรกว่าไม่ต้องมีชื่อเสียงแล้วลุยเลย
อืม
แล้วมาจัดระบบกันก็
อาๆ
ส่งพี่ดำรงมาจาก ก็บอกว่ามาจากสมัยแอปพลิเคชันเนาะเป็นแท็กซี่ครับ ส่งพี่เก่งส่งพี่หลายคนเลยครับที่อยู่ภายใต้ทุกคนอยู่เป็นธมิตรบ้างคู่แข่งบ้างพอไม่เห็นภาพเนี่ยมารวมกัน
อืม
แล้วทุกคนก็อาศัยว่าใช้ระบบเนี่ยช่วยกันนะครับช่วยเหลือกัน
อ๋อ ครับ
ตอนนี้ก็มีตำรวจมีอะไรเข้ามาต้องขอร้องนะครับว่าจริงๆตอนนี้ผู้ผู้ไม่ได้มีไม่ได้เอาชื่อเสียงอะไร แต่มาเพื่อจัดระบบในส่วนของตัวระบบขนส่งเพื่อให้ครบทุกบ้านและทุกบ้านได้ยาทันนะครับอันนี้ต้องบอกอย่างนั้นอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของอู้ฟู่ที่ทำอยู่ครับพี่
ครับ อืม ครับ อ๋อ
แต่เรื่องธุรกิจหลังจากนี้เราก็ทำอยู่ครับในกรุงเทพก็เริ่มทำในของตัวนี้แต่เรื่องอาสาเนี่ยเราไม่หยุดอยู่แล้วครับต้องบอกอย่างนี้ครับโดยโดยความตั้งใจนะครับทีนี้ในส่วนของย่อยๆของ
ครับ อืม
ตัวอู้ฟู่ครับ
ครับ
ปัจจุบันก็ต้องบอกว่าตัวเองโชคดีได้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับในการทำงาน ผมความตั้งใจของผมก็คือผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาสมัครอู้ฟู่ เพราะอะไรป่ะครับ
อืม ครับ
เมื่อสมัคร อู้ฟู้เสร็จแล้วเนี่ยผมทำ บี ทู บี เนี่ยเนี่ยทุกคนจะมีเขาเรียกว่าหน้าเว็บไซต์เป็นของตัวเอง หน้าจัดการขององค์กรเป็นของตัวเองนะครับ
อา
จากนั้นก็สามารถเชื่อมตัวเองเข้าอยู่ในระบบโซเชียลมีเดียของบริษัทตัวเองได้
ครับ
ข้อที่หนึ่งคือเรื่องนั้น
อืม ครับอา
พอเชื่อมระบบโซเชียลมีเดียของตัวเองได้เนี่ยก็สามารถ integrate system integrate ธุรกิจเองได้ครับ คือเรื่องอะไร
ครับๆอืม
สมมติว่าพี่พลธุรกิจค้าขาย พี่พลมีพนักงานสามคนนะครับ
อา
เมื่อสมัครอู้ฟู่เสร็จปุ๊บนะครับ
ครับ
พี่พลบอกเลยว่าใครคือตำแหน่งอะไร พี่พลแจกนามบัตรในระบบอู้ฟู่ได้
อืม ครับ อืม
แล้วใครทำหน้าที่อะไรเหมือนเพจเลยไหมครับ
เขาเขาคง
เหมือนเพจที่คนโพสต์อะไรเลยครับ
ครับ
แต่ข้อดีของมันคือเราสามารถ
อา
integrate ธุรกิจเราได้คือ integrate e-commerce มาอยู่ได้
ครับ
โดยโดยโดยระบบเองเลยครับนะครับ integrate เสร็จปุ๊บระบบเนี้ยก็จะมีการจ่ายเงินทางออนไลน์ได้เลยทีเนี้ยทั้งบัตรเครดิตทุกอย่างได้เลยนะครับ
อืม ครับ โอ้ ครับ
ครับจากนั้น
อืมครับ
พอ integrate เสร็จปุ๊บ integrate เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเห็นว่าพี่อยากขายของ
ครับ
คนที่อยู่คนที่ทำหน้าที่โลจิสติกจะเห็นว่ามีการสั่งมีการสั่งของและมีการซื้อของส่งที่นี่ เขาก็จะตอบแล้วว่าผมอ่ะขอรับของพี่ส่งได้ไหม
อะฮะ
พี่ก็ติ๊กเลือกได้เลยว่าให้ใครส่งราคาเท่าไหร่
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนจะมาเชื่อมโดยพี่ที่ที่มาร่วมกันโดยที่เป็นหน้าที่แตกต่างกันได้เลยครับ
ครับ ครับ
นะครับ
อื
พอเชื่อมเสร็จปุ๊บระบบจะส่งไปให้
ม
user ว่าคนนี้รับของส่งเมื่อไหร่ ซื้อจากใครจ่ายตังค์มันครบครบของกระบวนการ ที่พูดมาทั้งหมดนะครับผมตั้งใจว่าต้องไม่เกิน
อือ ๆ
สองพัน บาท คนที่มาสมัครกับเรา
อืม ครับ ๆ อืม
ระบบตรงนั้น เพราะว่าผมคิดเริ่มต้นตั้งแต่ว่าหนึ่งถ้าเราไปทำเว็บไซต์ ราคาอาจจะสามหมื่น
อา
บาท ถ้าอีคอมเมิร์ซไปอยู่กับคนอื่นจะ
อาครับ
ห้าหมื่น บาท ถ้าตัดบัตรเป็นแสนแล้วพี่ถูกต้องไหมครับ
อืม ครับ
ถ้าระบบภายในในการจัดองค์กรอีกสองแสนไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าครับโลจิสติกตรงนี้นั่น
<chuckles>
แต่ผมอยากให้ทุกคนมา
อืม
integrate ตรงนี้ แล้วดูแลลูกค้าตัวเอง
อา
ที่ผมพูดพูดอันดับแรกก็คือสมัครกับผม สมัครกับอู้ฟู่ครับ
ครับ
สิ่งที่จะได้ครับ
อา
ก็คือคือตัวตนของตัวเองที่อยู่ในโลกออนไลน์จริง ๆ แล้ว
ครับ
ผมเชื่อทุกธุรกิจให้ไม่ว่าจะเป็นฮาลาลไม่ว่าจะเป็นธุรกิจต่างประเทศและในประเทศไทยเขาจะเห็นหมด
อืม ครับ
ที่เห็นเพราะว่าที่พูดมาตั้งแต่แรกครับ
อืม
ระวังเซิร์ฟเวอร์ไว้ทั่วโลกที่มีอยู่
อา
เพราะนั้นถ้าเพื่อให้ความเร็ว
ครับ
ถ้าถ้าเราตั้งเซิร์ฟเวอร์ที่เมืองไทย คนไทยก็เห็นครับ แต่ปัญหาก็คือถ้าเมืองนอกมันมาเล่นเนี่ยมันช้าครับ
อือ ๆ อา อาใช่
ทุกคนไม่รู้หรอกนะครับว่ามันเร็วหรือมันช้า ถ้าเว็บไซต์ในเมืองไทยมันก็จะช้า เพราะนั้นทุกคนชอบเอาเซิร์ฟเวอร์ตัวเองเนี่ยไปตั้งที่สิงคโปร์บ้างอะไรบ้าง
ๆครับ
แต่ยังไงก็ช้านะครับ แต่ระบบเราเขาเรียกว่า
อืมๆ
ซี ดี เอ็น System อะครับ ถ้าเปิดเยอรมันเซิร์ฟเวอร์เยอรมันก็โผล่ครับ
ครับ
ถ้าเปิดอเมริกาเซิร์ฟเวอร์อเมริกาก็โผล่ครับ
อือฮึ
มันก็จะเร็ว มันก็ใช้ได้เลย
ครับ
แล้วเวลาซื้อก็ไม่สะดุด
ครับ
แล้วเราก็มาตรฐานของการจ่ายเงินเนี่ยก็เป็น international
อือฮึ
เพราะนั้นเราจะคัดกรองก่อนว่าพี่พลพี่พลจะขายของเนี่ยมาตรฐานส่งออกไหม นะครับเราร่วมมือกับเราร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์เพื่อวางมาตรฐานร่วมมือกับ
อืม
การค้าระหว่างประเทศ
ครับ
พี่ก็จะได้การันตีอย่างนี้เลยครับว่าพี่ได้ถูกต้องในการจัดซื้อประเทศต่างประเทศเห็นจบ
อา อืม ครับ
มีตาฮาลาลฮาลาลมารับรองพี่ด้วยไม่ใช่ว่าพี่รับรองนะมันจะมาเอ่อเขาเรียกว่ารับรองโดยหมวดเหล่านี้ได้ครับนี่ผมจับมือกับส่วนนี้ไปแล้ว
อืม อื ม ครับครับอา
ก็กลายเป็นว่าสิ่งที่มาทั้งหมดเนี่ย คิดไว้จำเต็มรูปแล้วครับ เพื่อให้คนไทยอะครับได้เกิดประโยชน์สูงสุด
อืม
แล้วมีคนรับรองด้วย
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่สร้างสำหรับอีคอมเมิร์ซเพราะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องธุรกิจพวกนี้
โอ้
เรา
อา
หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้จุดช่องโหว่ช่องว่างสิ่งที่ต้องทำคืออะไร เราเคยรู้จักบล็อกเชนที่มีคนรับรองวันนี้ถ้าเจ้าของแบรนด์มารับรองเจ้าของตามมารับรองด้วย
ครับ อืม อืม
แล้วแล้วพี่ว่ามันดีไหมน่าจะดี นะครับ
เรียกว่าเป็น
แต่ว่า
เป็นการรับรองไป
อืม
ในส่วนของของเจ้าของนะครับเอ่อฟังข้อมูลดูแล้วเนี่ยฟังข้อมูลดูแล้วเนี่ยผมคิดว่ามีมีคนสนใจเยอะนะครับผมคิดว่าหลังจากนี้นะฮะถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจแล้วก็อยากจะอ่ารู้ว่าเออเนี่ยถ้าจะติดต่อถ้าจะอ่าร่วมเป็นอาสาสมัครด้วยหรือว่ามารู้รายละเอียดของอู้ฟู่มากขึ้นนะอ่าเสียดายนะครับคุณโก้อ่าเวลาอาจจะจำกัดไปสักนิดหนึ่งนะครับก็คิดว่า
ใช่ครับ
ที่เล่ามาตั้งแต่ต้นนะครับจนถึงเวลานี้นะครับเราคงจะต้องคุยกันในอีกหลายๆครั้งนะแต่ที่สำคัญที่กำหนดไว้ก็คือเรื่องของการบริการในยุคของ
ครับ
normal new normal นะครับก็คือ
ครับ
ในช่วงวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างนี้นะครับ พื้นพื้นแล้วอู้ฟู่เนี่ยก็ทำในเรื่องของการบริการเรื่องของการส่งอาหารและเครื่องดื่มนะครับหรือว่าการขนส่งหรือการเดินทางหรือว่าการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับหรือรวมไปถึงการบริการโดยทั่วๆไปนะครับแต่ว่าล่าสุดนี่ก็คือใช้ระบบของการขนส่งเนี่ยมาช่วยส่งยาส่งออกซิเจนนะครับให้กับ อะไรนะสปสชใช่ไหมครับในหน่วยงานของภาครัฐ
ครับสำนักงานครับครับ
กับ สาธารณสุขนะครับส่งท้ายกับท่านผู้ชมตรงนี้สักนิดหนึ่งว่าอู้ฟู่อาจจะพัฒนาการยังไงต่อไปแล้วก็ถ้าหลังจากนี้เนี่ยนะครับท่านที่สนใจนะครับจะติดต่อเข้ามาจะพูดคุยกันยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ครับไปสักนิดหนึ่งครับ
สิ่งที่
ครับ
ความต้องการสูงสุดนะครับก็คือตอนนี้ผมอยากให้ ให้ให้ประเทศไทยอะครับและคนไทยภูมิใจว่าเรามีบริษัทที่เป็นซอฟต์แวร์ครับ
อ่า
ที่มาช่วยคนไทยให้คนไทยเยอะให้ทั่วโลกยอมรับว่านี่คือบริษัทของคนไทยนะที่ทำอยู่
อาครับ
นะครับส่วนอาสาอาสาสมัครที่ที่ต้องการเข้ามาร่วมครับก็โทรมาเบอร์นี้หรือเข้าไป search คำว่า
ครับ อืม
แล้วส่งเอ่อ inbox มาได้เลยครับเราจะเข้าระบบมาช่วยกันในส่วนของตรงนี้ครับในส่วนอาสาที่เข้าร่วมในการขนส่งยาส่งขนส่งวัสดุภัณฑ์
ครับ ค่ะ
คิดว่าน่าจะขนส่งอาหารด้วยที่วางไว้ตอนนี้ครับสำหรับคนที่อยู่บ้าน
ครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ถ้ามาช่วยช่วยกันจะดีมากนะครับจะช่วยคนไทยด้วยกันนะครับนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนการติดต่อของอู้ฟู่หรือการพัฒนาของอู้ฟู่ครับอู้ฟู่จะมีอัปเดตณสิ้นเดือนนี้ครับไปเรื่อยๆหรือดูในเพจอู้ฟู่ได้ครับนะครับ
ก็ยินดี ครับ อ๋อ ครับ
ดับเบิลยูดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู อูฟู่ ดอท ไลฟ์ เนี่ยจะเป็นซอฟต์แวร์แต่ถ้าความคืบหน้าต่างๆของแฟนหรือดูข้อมูลต่างๆให้ไปดูที่ แฟนเพจของของ Face ของ Facebook พิมพ์คำว่าอู้ฟู่ครับก็จะเจอเลยนะครับอู้ฟู่เฉยๆนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
มันจะมีสาขาเยอะมาก
ครับ
แต่ถ้าอู้ฟู่ส่วนกลางจะเป็นอู้ฟู่เฉยๆครับ ยู เอฟ ยู อะครับนะครับ
อ๋อยู
ครับผม
เอฟ ยู นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่ อ่า น่าภาคภูมิใจนะครับ คนไทยเราสามารถทำได้ แล้วก็อยากจะให้คนไทยเราเนี่ยได้เข้ามาใช้กันเยอะๆนะครับ อู้ฟู่ก็จำไม่ ไม่ยากนะครับ ยู เอฟ ยู นะครับ ก็อู้ฟู่ก็คือรู้อยู่แล้วนะครับว่าอาจจะต้องอะไรนะ เพิ่มพูนจะต้องมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
ใช่ใช่พี่ครับ
ช่วยกันช่วยกันนะครับฮะ
ความสุข
ก็ต้อง
มีความสุขมีอะไรครับครับผมครับ ครับ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณพี่พลมากครับผม
ก็ต้อง นะต้องขอบคุณครับ ขอบคุณคุณโก้คุณภาคภูมิแสงวงศ์นะครับ
ครับ
บริษัทดิจิตอลอีรากรุ๊ปนะครับ ในโอกาสต่อไปคงจะได้คุยกันอีกนะครับ คงลาท่านผู้ชมไป
ได้ครับผม
ครับ ขอบคุณครับคุณโก้
ได้ครับขอบคุณครับพี่พลครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
<chuckles>